สวัสดีค่ะ เห็นอะไรกันไหมเมื่อกี้ วันนี้มาอยู่กับใน Channel พรไพลินนะคะ วันนี้เราก็มีของมารีวิวกันอีกแล้ว ก็เป็นหูฟังนะคะ ก็ตัวนี้คือบอกว่าใช้ดีมากเลย อันนี้คืออันที่สองของเราแล้ว อันแรก ลืมไปไว้ไหนก็ไม่รู้ ตอนนั้น ไปต่างจังหวัดเนาะ ไปวันหนึ่ง ลืมไว้บนรถ ไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะ ก็อันนี้คือจะบอกเลย ซื้อคนละที่แต่ราคาเหมือนกันนะ ยี่สิบบาท อันนี้ดีมากเลย อันนี้เราใช้กับ vivo นะ vivo เพราะว่า เครื่องเนี้ย จำได้มาไม่มีสายชาร์จแบตกับหูฟังนะ นั่นแหละ ไปไหนก็ไม่รู้ โอเค มาแกะกันเลยค่ะ ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุปกรณ์มีตังไกลนะ ตังไกลนี้อยู่กัน สงสัยหลายคลิปแล้วแหละที่ที่ออกนะ แป๊บนึงนะ เมื่อกี้แม่เรียกไปกินลูกชิ้น โอเค ก็นี่นะ ก็ตรงข้างบนนี้ก็จะใช้โทร ใช้รับสาย ใช้ stop เพลง ใช้หยุด เอ้ย ใช้ฟังเพลง ใช้ stop เพลง แล้วก็เปลี่ยนเพลง แต่รู้สึกว่ามันจะมีอยู่ตุ่มเดียวนะ รู้สึกว่ามาจากจีน นะคะ ก็ดูข้างหลังกัน ไม่รู้ว่าของยี่ห้ออะไร ก็ไม่รู้ว่าซีซัวไปเหอะ ก็มาตัดกันเลย ปึ๊บ ตกใจนึกว่าตัดโดนสาย นะคะ ตัดแล้ว นี่ ดมก่อน นี่มันไม่เหมือนอันเก่าแล้วของอันเก่าเรามันจะตรงนี้จะเป็นสีขาว เอิมเขาก็คล้ายๆอันเก่าเนาะ คล้ายๆนะ นี่นะคะก็จะเป็นประมาณนี้ก็จะมีไอตัวมัดสายรัดสายไว้ให้ด้วย ก็มาดูกันว่ามันยาวขนาดไหน กี่ฟุตอะสามฟุต ไม่ถึงสามฟุตมั้ง หรือว่าสามก็ไม่รู้นะคะ นะคะ ก็มีของที่จะรีวิวให้อยู่แค่นี้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ นะคะ มีอะไรคุยกันใต้คอมเมนต์เลย บ๊ายบาย